มาถึงจุดที่หลายคนรอคอยนะครับว่าจะเสร็จตอนไหนใช้ได้เมื่อไหร่ นั่นก็คือสะพานกลับรถลำลูกกา วันนี้มีข่าวมาฝากกันครับ เราได้ทำการติดตามความคืบหน้าของสะพานยูเทิร์นลำลูกกามาโดยตลอดนะครับ และตอนนี้ในส่วนที่เป็นสะพานยูเทิร์นนั้นมีข่าวดีเพราะเสร็จแล้วนะครับ จากนี้จะเป็นในส่วนของการเก็บรายละเอียดต่างๆ ซึ่งเราก็จะเร่งดำเนินการให้เสร็จ เพื่อจะแก้ไขปัญหารถติดหนาแน่นในบริเวณนี้นะครับ ส่วนจะเสร็จและจะเปิดใช้ได้มีกำหนดออกมาแล้วนะครับ คือช่วงประมาณเดือนตุลาคมนี้นั่นเองครับ เหลืออีกเพียงนิดเดียวนะครับ เราก็จะได้ใช้งานกันแล้ว ถ้าเกิดเสร็จแล้วเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะมารายงานให้ทราบ แล้วจะพาไปทดสอบกันครับ